สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวสวยโชว์เต้นสะบัด คนตาดีหลุดโฟกัสเงาในกระจก หลุดโป๊ะร่างจริงของนางฟ้า เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวของสาวสวยชาวจีนรายหนึ่ง ซึ่งกำลังตกเป็นที่สนใจของชาวเน็ตจำนวนมาก หลังมีคนตาไวสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในไลฟ์สดของการเต้นของเธอ เมื่อเงาที่สะท้อนผ่านกระจกด้านหลังกับสาวที่อยู่หน้ากล้องดูจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยคลิปวิดีโอการไลฟ์สดของสาวคนนี้ มีคนนำมาโพสต์ต่อลงในกลุ่ม Facebook พบว่าสาวเอวบางร่างน้อยรายนี้ ตั้งใจจะโชว์เต้นเพลงซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ฮิตบนโซเชียล แต่เมื่อดูๆไปก็พบว่าชั้นวางของและโต๊ะเครื่องแป้งด้านหลังนั้นเริ่มบิดเบี้ยว ขยับได้ตามจังหวะการเต้นของเธอ แต่ที่สะดุดตาที่สุดเห็นจะเป็นกระจกด้านหลัง เห็นชัดว่าเงาที่สะท้อนในกระจกนั้น เป็นหญิงสาวที่สวมชุดเดียวกัน แต่มีรูปร่างหนาและใหญ่กว่า สัดส่วนทั้งต้นแขนความหนาของเอวและสะโพก ราวกับเป็นคนละคน คลิปดังกล่าวกลายมาเป็นที่สนใจบนโลกออนไลน์ ชาวเน็ตหลายคนพากันเข้ามาแซวอาทิทำไมแอปทรงพลังขนาดนี้ อีกคอมเมนต์บอกว่าตู้เสื้อผ้ายังขยับไปตามจังหวะเลย อีกคอมเมนต์บอกว่ากระจกไม่โกหก อีกคอมเมนต์บอกว่าโต๊ะด้านหลังยังกระโดดได้ และอีกคอมเมนต์บอกว่าฉันคิดว่าปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติซะอีกเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com ขอบคุณครับ